สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องที่เข้ามารับชมทุกทุกท่านครับ สำหรับวันนี้ครับพบพ่อกับผมครับ เสี่ยสอนนกเขาใหญ่เมืองร้อยเกินครับ เอานกฝึกครับ นกฝึกนกแอบครับออกมาขึ้นต้นไม้เทือที่สามครับ เป็นทำเลตรงข้ามกับคอกงัวผมนี่แหละครับ เบิ่งครับสิเป็นจังไดครับสิมีนกป่าบ่ ป่าสิมาห้องมาเล่นบ่นก ฝึกสิเฮ็ดบ่ ครับสำหรับทำเลนี่ก็ เจ้าเทพประธานเคยมาจับเฉลยแต้ม หนึ่งอยู่นี่นะครับแต้มนกไว้อยู่นี่ครับ เป็นปลาอ้อยมันตัดออกครับพี่น้อง ต้นนี้ครับว่าเป็นจังไดสิมี ค้อนใส่บ่ ถ้าบ่มีหมดก็ใส่ได้ครับค้อนต้นแดงนี่ครับพอดีพอดี ถ้าบ่ใส่ต้นแดงน้อยปานนั้นนะครับ นี่ครับนกฝึก นกฝึกสองกุกครับ สองกุกเสียงกลางไปใหญ่ครับตัวนี้ เป็นเพิ่น เป็นหาวๆเป็น ดื้อๆครับ น้องเพิ่นครับสิดื้อสม เพิ่นหาวเพิ่นดื้อบ่ ถ้าเบิ่งต้นแดงนี่บ่มีนกก็จะขึ้นต้นแดงแต่บ่มีมดครับนั่นน่ะ เบิ่งกันมีมดบ่ โอ้ย ว่ามันมีมดคักๆแหละครับพี่น้องต้นงามๆนี่ แม่นบ่มดบ่ มีครับมีมดแดงครับ ส่วนมากต้นแดงสิมักมีมดแดงนะครับพี่น้อง ไม้นี่เป็นไม้มีนกสามกุกนะครับ เพราะว่าผมเอาเจ้าเทพทานนำมารอบก่อนเนี่ยเป็นอยู่ต้นแดงต้นนี้ครับ แต่ก็มีหมดแหละครับแบบว่าละ ของดีกะ ได้ตัวอย่างนะครับพี่น้องอยู่ต้นแดงต้นนี้ ใส่เทพทานไปต้นนี้ครับ แต่พอดีมีนกตัวหนึ่งบินเข้ามา เข้ามาก็เหยียบค้อนเลยครับนี่ต้นนี้ ใส่ค้อนเก่าครับ นี่แหละค้อนเก่าเทพทานครับ เทพทานใส่ไปค้อนนี่ครับก็จะใส่เป็นไปค้อนนี่ครับเพิ่งครับ ใส่บังลมครับเพราะว่ามันนี่ลมนะครับพี่น้อง เป็นเวลาช่วงบ่ายสามครับ บ่ายสาม ลองมึงครับจะเป็นยังไง เอาเอานกขึ้นต้นไม้กันครับพี่น้องครับ ครับครับตอนนี้ก็ทำการขึ้นนกฝึกเรียบร้อยครับ เป็นไปต้นเก่าค้อนเดิมของเทพประธานที่มาจับเฉลยได้นะครับนี่ นะครับเพิ่งครับเพิ่นสีห้องสีเลนบ่ครับนกฝึกครับนกปลาสีมีเข้ามาบ่ รอรับชมไปนำกันครับ นะครับขึ้นต้นไปประมาณห้าหกนาทีครับ เหียกสองสามคำกับคันโยนหรอครับบัดนี้ถือว่าสมกับเพิ่นหาวครับพี่น้อง ครับสองกุกนะครับ เอาครับเพิ่นเสียซ้ำใดครับนกปลาสิมาวนมาครับ รอลุ้นไปน้ำกันครับ ครับตอนนี้ก็เริ่มได้ที่แล้วครับเริ่มคันโยนเต็มเสียงฮวนๆแล้วครับบัดนี้ ครับคันโยนทีๆแล้วครับ ครับเพิ่งครับบางหันมีนกป่าบินผ่านตัวหนึ่งครับ ก็ผ่านไปเลยเบินกลับมาครับ มันก็สิมีนกป่าเข้ามาบ่เพิ่นเสียซ้ำใดครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้มีนกป่าเข้ามาต้นพางนะครับเป็นต้น สักครับพี่น้อง เป็นนกเสียงหน่อยสองกุกครับ ตอนนี้นกฝึกกับเริ่มปล่อยเขาล้มแล้วครับมีเขาล้มนะครับนกฝึกตัวนี้ มีหนุนครับนกฝึกผมอะ แล้วก็มีอ่างหลงมั้งด้วยครับนกตัวนี้มีอ่างหลงนะครับพี่น้อง มีหนุนแล้วก็มีอ่างหลงครับ เหมือนกับสิดึงนกปลาอะไรบ่ครับนกปลาเป็นนกเสียงน้อยครับสองกุกครับพี่น้อง พูนกันอยู่ต้นสัก เนี่ย ก็มันเพี้ยนหรือว่าครับ ถ้าผมสิแงกไปกระยานนกปลาเห็นคนครับพี่น้องต้นสักนะครับพูนละ กล้องมันบ่เพี้ยนนะครับมันโฟกัสข้างหน้าครับพี่น้อง ครับรอลุ้นรอชนไปน้ำกันครับ ตอนนี้มีนกปลาเขารวมตนนะครับพี่น้องนกปลามีอ่างครับ ไม่ว่าเขาทีเดียวสองตัวเถอะ ตัวหนึ่งเสียงหน่อยครับตัวหนึ่งเสียง กลางๆครับ ตัวเสียงกลางๆเนี่ยเป็นอ่างครับพี่น้อง แต่ตัวน้อยตัวสองกุกครับเบิ้งตัวใดเขาตีก่อนครับ นี่เสียงตัวเสียงกลางครับพี่น้องนี่ ถ้าฟังเสียงพเนียดลั่นแล้วครับสิลั่นบ่ ผมใส่พเนียดสองชั้นนะครับพี่น้อง ได้รุ่นแล้วครับฝึกตัวที่สามแล้วนี่ ฝึกเทือแรกได้แต้มหนึ่งครับฝึกเทือสองลากเบิดมือครับบ่มีนกสู่ นี่ครับเห็นเบิ้นหาวแล้วออกมาเทือที่สามนะครับนี่ คันติดตัวเสียงกลางก็เป็นตัวคู่อ่างครับ ถ้าสีตัวเสียงน้อยก็เป็นนกสองกุ๊กครับพี่น้องเห็นชัดเจนทั้งสองตัวครับ สิเหยียบบ่ แต่โอกาสเขาเหยียบสูงนะครับนี่เพราะว่าต้นผมใส่มันต้นค้อนเคยได้นกครับ สิเป็น ปิดไว้บอหรือจะเป็นหนังชีวิตครับพี่น้องลุ้นไปน้ำกันครับ สิแยกให้พี่น้องเบิ่งกระยานนกเห็นผม ครับนี่ ต้นแดงหน่อย ครับ ครับสิลองซูมไปเบิ่งครับ นี่ครับที่ต้นแดงแดงหน่อยเด้อครับนี่ เอาครับได้การแล้วบัดนี้ นี่ครับนี่ ใส่ไว้กลางต้นนะครับ คู่สูนะครับ เบิ่งสิเป็นจั่งใด ตกเข้าร่วมสิเป็นตัวเสียงกลางคู่อ่างครับเพราะว่านกปลาคู่ก่อนเลย แต่ตัวเสียงน้อยน่ะอยู่ต้นพางขยับลงมาข้างล่างบ่ครับ เพราะว่าตอนแรกตัวเสียงน้อยมันอยู่ต้นสักครับพี่น้อง ช่วงนี้นก เริ่มบ่ค่อยหัวซานกต่อนะครับถ้าได้เขามาตีนกต่อก็แสดงว่า ห่าวครับแสดงว่าหวงถิ่นแห้งครับพี่น้อง ถ้าได้เฉลยช่วงนี้ก็น่าเก็บไว้ช่ำไว้ครับพี่น้องครับ วัดถึงเรื่องจิตใจโอ้ยเห็นแล้วครับเห็นแล้ว พุ่นครับเพิ่นคู่อยู่หั่น เห็นอยู่ครับเห็นอยู่เห็นอยู่เห็นนกปลาอยู่ คู่สูงอยู่ครับพี่น้อง ครับเบิ่งไปเรื่อยครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้เป็นระยะนะครับเด้อ ตอนนี้กำลังเฮ็ดกำลังเรียกคู่กันอยู่ครับ ครับพี่น้องครับ ว่างหันนกป่าเต้นเข้ามาแถวๆพะเนียด เงียบนะครับแต่ได้ยินเสียงคู่บ่แน่ใจว่านกฝึกผมคู่บ่ แต่เพิ่นเหียดใส่กับเหียดใส่กับนกป่าตัวอยู่ข้างนอกตัวสองกกเสียงน้อยนะครับ ตัวเสียงกลางเต้นขยับเข้ามาแต่ว่าบ่มีการโต้นะครับบัดนี้หายล่ะ บ่รู้ว่า เป็นจั่งใดเด้อครับนั่งเฝ้าหรือว่า เกิดหยังขึ้นครับพี่น้อง ตอนนี้ตัวเสียงกลางคู่อ่างน่ะหายนะครับ ยังแต่เสียงตัวเสียงน้อยอยู่ต้นพางต้นนอกครับ ก็ตอนนี้กำลังเหียกใส่กันอีกอยู่ครับตอนนี้ ครับจั่งใดก็ ให้เพิ่นเงียบกันครับจั่งเข้าไปเบิ่งครับ บ่รู้ว่าเพิ่นเต้นเข้ามาแล้วเฮ็ดแบบใดเด้อครับตัวเสียงกลางคู่อ่างนะครับ เพราะว่าบางหันได้ยินเสียงนกคู่อยู่ครับ คู่มาคำสองคำ แต่ผมก็บ่แน่ใจว่า เป็นเสียงนกฝึกผมบ่หรือว่าเป็นเสียงนก ตัวคู่อ่างครับแต่เสียงอ่างน่ะหายไปแล้วครับพี่น้อง เอารุ่นไปครับสิเต้นใส่ค้อนบ่หรือว่าสิเต้นเข้ามาจังใดครับ แต่ที่แน่ตัวเสียงน้อยทั้งนอกยังยังอยู่ครับพี่น้อง เงียบใส่กันอยู่รุ่นต่อไปครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้เงียบแล้วครับบัดนี้ พี่น้องว่าผมควรสิเข้าไปเบิ่งบ่หรือว่าควรสิสังเกตรอบนอกกัน มันมีรุ่นอยู่นะครับเพราะว่าเขาห่วมแล้วคู่ใส่นกฝึกก่อนครับนกนกป่าตัวนี้ เป็นนกคู่อ่างครับเสียงกลางแล้วก็ตัวที่แหกใส่กันอยู่เนาะเป็นนกอยู่รอบนอกครับพี่น้อง อยู่ซื่อๆผมขึ้นสาวนะเต้นมา ตอนแรกเพิ่นนั่งคู่อยู่ใกล้ๆเงาครับบัดนี้มันเต้นมาเต้นมารอบนี้แล้วเงียบเลยไหมครับ ได้ยินนกคู่เงียบแล้วมันเว้นวรรคช่วงนึงแล้วก็มาคู่หน่อยนึงแต่ว่าบ่แม่นตัวคู่อ่างคู่ครับบัดนี้ ผมก็บ่แน่ใจว่าเป็นนกฝึกผมคู่บ่นะ นะครับลองเงียบๆลองไปแอบๆส่องๆเบิ่งกันครับพี่น้อง เบิ่งไปนำกันครับ แม่นบ่น้อเนาะ ถ้าบ่แม่นก็ไล่ออกไปแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวกันอุ้ยออกแล้วครับ นั่งเฝ้าครับ อือ โอ้ยออกครับออกมานั่งเฝ้า นั่งเฝ้าครับพี่น้องนั่งเฝ้า เนี่ยผมว่าแล้ว คู่บ่ทีไหม โอ้ย นั่งเฝ้าครับนั่งเฝ้า ครับ นั่งเฝ้าครับพี่น้อง เอาครับมันดึงตัวนั้นกลับมาไหมครับบัดนี้ดึงตัวเสียงหน่อยครับ พี่น้องครับรอบนี้ตัวสามกุกมานะครับ ตอนแรกมันจับอยู่ต้นแดงนี่ครับนี่ต้นแดงนี่ครับนี่ ขันผมฟังคักๆครับสองสามคำครับ เป็นสามกุกนะครับพี่น้อง ตอนนี้เขาร่วมต้นสองตัวอีกแล้วครับพี่น้อง เข้าพร้อมกัน ย่านที่มันตีกันออกครับพี่น้องแต่ที่เนี่ยตัวสามกุกเขานะครับ เดี๋ยวมือหน้าเสียวเจ้าดอนมันบึงมากครับพี่น้อง ดักเพิ่นไหม เมื่อนั้นที่เจ้าเทพท่านมานั่นนะถ้าตัวอื่นบ่เหยียบเขาแล้วครับ เริ่มเหียกเริ่มยับเขายับเขาแล้วครับ เอามาครับนกฝึกสิเอาได้บ่ มีตัว มีตัวคู่อ่างครับกับตัวสามกุกครับตัวไรสิเข่าตีครับตอนนี้ คู่จะกันนะครับพี่น้อง โอ้อย่างที่นกปลาคู่จะกันนะครับพี่น้องเข่าสองตัวครับแม่นี่ลิ เสียงหน่อยคือตัวสามกุกนะครับพี่น้อง นี่ครับนกปลาตีกันโอ้ยผมว่าแล้วจะเป็นแบบนี้ครับนี่ เมื่อเขาไปตีนกต่อครับนกปลาตีกันเองครับพี่น้อง เสียดายครับเสียดายนั่นนะนกปลาตีกันเองครับ เข้าไปปะเนี่ยก็ยั่งครับตัวตัวคู่อ่างครับ นกปลาอะไรตีกันนี่แหละครับโอ้เสียดายครับ โอ้เป็นแบบนี้จนได้ครับพี่น้อง บ่เขาตัวเดียวครับเขาสอง เขาไล่ตีกันครับคุณ ตีกันนะครับนกป่า เขาซี่ครับพี่น้องบัดนี้อุ้ย เขายังหลายตัวแถวบัดนี้นี่ จากเขาสองกลายเป็นเขาซี่ครับอ๋อ เขายังได้กับเขาตัวอ๋อ เขาซี่ไล่ตีกันอีกต่างหากครับ เขาแบบนี้ก็ไม่รุ่นแล้วครับบัดนี้ โอ้ เขาก็เขาหลายโพดครับเขาซี่บัดนี้ บัดมาตีกันได้บัดครับนี่บ่ได้เขาไปตีนกโตเด้ นั่นครับตีกันนี่แหละครับนั่น โอ้ย นกป่าก็ตีตีกันครับออกมาที่นี่ อ๋อตีกันอยู่ครับตีกันอยู่ โอ้ตีกันละสองคู่บัดที่นี่ บ่เขาไปเถียงนกผมแล้วครับเขาไปตีกันเนาะ ครับสังเกตการณ์มั้งครับจังไดสิให้เบิ่งไหมครับ มั่วกันแล้วครับตอนนี้นกป่าก็ได้ตีกันซะครับ ผลครับตัวสามกุก ตีกันออกไปทั้งผลครับตัวสามกุก ต้นที่ผมมาที่ใส่ที่แรกมีหมดนะครับผล ส่วนตัวหนึ่งก็อยู่แถวต้นพางอยู่กับนกฝึกผมอยู่ครับ โอ้ยเสียของเลยครับแบบนี้ตีกันออกครับพี่น้อง ไล่ตีกันตีกันค่าต้นที่ผมใส่แหละครับสองคู่แล้วก็บินน้ำกันไปตีกันพวกนี้ครับ เป็นเจ้าสามกุกครับที่มันตัวสามกุกที่มันตีออกไปมันครับ น้ำเขาไปปุ่นเป็นคุ้มอยู่แถวนี้ครับตัวสามกุก ครับเพิ่งครับจะเป็นยังไงโอ้ยเขากับโพดโพครับเขาสี่หกโตตีกันสองคู่ โอ้ยครับพี่น้องครับ นกกับเขากันบันนี้ งานผสมงัวกับมาบันนี้ครับ ที่นกไว้บ่ครับ ค่ำแท้ครับกันผสมงัวครับอยู่ ผลครับอยู่ ประมาณจะ สิบกิโลผลครับ คันนี้เขาไปเอานกก่อนเพราะเสียดายครับ ลองทิมเพิ่นไว้ครับ ผสมงัวแล้วจะกลับมาเอาเพิ่นครับเพื่อนกเข้ามา ครับฝึกเพิ่นแบบทรหดไปเลยครับ ก็อนุญาตทิมเพิ่นไว้นะครับพี่น้องผมก็สิไปผสมงัวครับ แต่ที่เนี่ยเล่นอยู่ครับนกฝึกตัวนี้ครับ ขึ้นต้นไม้ตัวที่สาม เฮ็ดเอานกดีอยู่ครับเล่นอยู่ มีคารมพร้อมครับบัดนี้ คู่อ่างอีกหลงมาอีกครับบัดนี้นี่อ่ะหูยักษ์ครับว่าเฮ็ดจังได เพิ่นหาเพิ่นก็ปล่อยสเต็ปเต็มที่ครับพี่น้อง ปล่อยเพิ่นที่มานี่นะครับเด้อ จังไดบ่ล่ะครับผสมมาเสร็จแล้วกลับมาจังมาเบิ่งกันครับ สิมีติดไม้ติดมือบ่ครับสินับแต้มให้เพิ่นได้อีกบ่ ครับ นกป่าก็อยู่ต้นไม้นะครับอยู่ต้นต้นรวมก็มีครับอยู่ต้นพางก็มีครับ รอลุ้นรอชมไปครับพี่น้อง ผสมงัวกลับมาแล้วครับไปเอานกครับอันนี้ไปเบิ้งนกครับ ตอนนี้เวลา ทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่ง
โดยประมาณ นะครับย่างรัดตรงไปพูนเด้อพูนละพูน นะครับไป ไปนกน้องครับสักกี่วันประมาณรุ่นกันหมดครับ ก้อนหมดละครับนี่ครับต้นนี้ใส่ เดี๋ยวเอาลงไม้เบิ้งครับอันมองแย่งไฟใส่ด้วยครับเดี๋ยวนกจะตื่น นกจะตื่นไฟครับ มาครับถ่ายนอกแล้วก็ นอกข้างนอก มันไม่น้อย โอ้ย ไม่ตีมาเข้ามัน นี่ยังเลย โอ้ยวันนี้ครบ ไม่มันครับไม่มัน
โอ้ยนั่งขี้ฝุ่นไง
มิติใหม่แห่งการต่อนก ต่อจน
แยงไฟมาบ่เห็นเดะนี่
ฮะ นี่แหละเขาเรียกว่ามิติใหม่แห่งการต่อนก
บ่หมาน
ประมาณ นกหลายๆมันไล่ตีกัน โอ้นิ่งพร้อมเนี่ยพอดินเนี่ย ไม่ว่าจะดิน นี่ควันงาม ครับก็สิถือโอกาสสรุปคลิปน้องฟังครับ ออกซ่อมนกตัวนี้ครับนกไม้รอบที่สามครับ เล่นได้สู้ครับพี่น้อง เล่นได้สู้พ่อนกสามกุ๊กกับพ่อครับ พ่อข่วงกับพ่อพ่อสองกุ๊กกับพ่อครับ แต่ไม่ยอมเหยียบครับ ต่อผลครับจน ดาวขึ้นเลยครับอันนี้เอานกลง ครับ กาจังได้ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับขอบคุณกำลังใจที่มอบให้ครับพบพอกับผมมือไม้ไม่นานครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
โอ้ย